ในประการแรกครับก็ขอเน้นย้ำครับว่าพระราชบัญญัติ จราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม นั้นจะเริ่มมีผลบังคับใช้ วันที่ ห้า กันยายน เพราะฉะนั้นวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนได้ เตรียมข้อมูลในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรในฉบับใหม่ นะครับสำหรับเรื่องที่จะเน้นย้ำเนื่องจากว่าหลังจากวันที่ ห้า นั้นมีเรื่องที่จะเน้นย้ำเนื่องจากมีผลทันที กับอีกบางเรื่อง ต้องรอกฎหมายลูกที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ได้แจ้งไปแล้ว เรื่องที่อยากจะเน้นย้ำในประการแรกครับก็คือเรื่องกรณีของขับรถขณะเมาสุราและไปกระทำความผิดซ้ำกฎหมายใหม่นั้นได้บัญญัติไว้แต่ก่อนนั้นกระทำผิดซ้ำก็ไม่มีการเพิ่มโทษครับแต่กฎหมายใหม่นั้น ตั้งแต่ ห้า กันยาเป็นต้นไป ถ้ากระทำความผิดซ้ำ นะครับภายในระยะสองปี ภายในระยะเวลาสองปีจากครั้งแรกนะครับก็คือหลัง ห้า กันยาไป ขับรถขณะเมาสุราแล้วก็ภายในสองปีไปกระทำความผิดซ้ำนั้น โทษจะเพิ่มครับเป็นแต่ก่อนนั้นในส่วนของ เอ่อความผิดครั้งแรกนั้นจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท แต่เมื่อกระทำความผิดซ้ำนั้นโทษจะเป็นจำคุกไม่เกินสองปีปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และตรงนี้ครับในส่วนของโทษนั้นก็กำหนดไว้ให้ผู้พิพากษานั้นลงโทษ ทั้งจำและทั้งปรับครับไม่ใช่หรือนะฮะทั้งจำและทั้งปรับ เพราะฉะนั้นในนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบและขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายเนื่องจากว่าโทษก็จะรุนแรงขึ้น ในเรื่องที่สองครับที่อยากจะเน้นย้ำเพิ่มเติมกรณีที่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติได้ บอกไว้คืออัตราโทษตามกฎหมายจราจรฉบับใหม่ณขณะนี้ครับโทษต่างๆโดยหลักๆแต่ก่อนนั้นปรับหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน สูงสุดแต่กฎหมายใหม่นั้น หนึ่งพัน เนี่ยจะเป็น สี่พัน นะครับ หนึ่งพัน ก็จะเป็น สี่พัน ห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นณขณะนี้ ในส่วนของกฎหมายฉบับใหม่จะเน้นย้ำ ความผิดที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ เห็นว่าอย่างยกตัวอย่างครับขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดก็เป็น สี่พัน แล้วครับ นะครับฝ่าสัญญาณไฟแดง สี่พัน ขับรถย้อนสอนนะครับ ขับรถ ที่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายซึ่งตรงนี้นะครับเป็นกรณีของณขณะนี้เรารณรงค์กันอยู่ก็คือปรับ ไม่เกิน สี่พัน นะครับความผิดอื่นก็ย้อนสอนนะครับจอดรถในที่ห้ามจอดแล้วไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ก็ปรับไม่เกิน สองพัน บาท แต่สิ่งหนึ่งครับณขณะนี้ก็คือมีการกำหนดกรณีขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย นะครับตรงนี้ มีจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะฮะ นะครับกรณีที่ขับรถและอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้อื่นในทาง นะครับตรงนี้จำคุกไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท นะฮะสำหรับโทษอื่นก็ยังมีอีกมากครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดตามได้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ในประการที่สามครับที่อยากจะเน้นย้ำนั่นก็คือกรณีที่พวกแข่งรถในทาง แข่งรถในทางแต่ก่อนไม่มีพยายามแข่งรถครับเดี๋ยวนี้มีพยายามแข่งรถแล้วครับกฎหมายใหม่ นั่นคือมีการรวมกลุ่มกันมั่วสุมกันตั้งแต่ ห้าคันขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นในทาง ไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณะอย่างเช่น ปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับข้างทาง นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขในเรื่องของการ มีข้อมูลว่านัดหมายกันมาเพื่อมาแข่งรถ นะครับมีการดัดแปลงสภาพรถ หรือมีพฤติการอย่างใดอย่างหนึ่งที่สันนิษฐานได้ว่าจะทำการแข่งรถตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดพยายามเลย เพราะนั้นต้องรับโทษสองในสามครับ ซึ่งกรณีของแข่งรถนั้นก็เป็นจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท อันนี้แค่พยายามก็รับโทษสองในสามแล้วครับ ในประการต่อมาครับแต่ก่อนผู้จัดให้มีการแข่งรถอันนี้ผิดครับ แต่ว่า โทษนั้นก็ ยังแค่จำคุกไม่เกินสามเดือนแต่ตอนนี้โทษหนักขึ้น และรวมไปถึงผู้ที่มีการโฆษณาชักชวนประกาศ เช่นในโซเชียลมีเดียเนี่ยครับประกาศชักชวนให้มาแข่งรถอันนี้เป็นการกำหนดขึ้นมาใหม่ครับมีความผิดเช่นเดียวกัน และโทษก็สูงด้วยครับจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท นะครับอันนี้ ผู้ที่จัดผู้โฆษณาประกาศชักชวนโทษสูงกว่าผู้แข่งนะฮะ ในประการต่อมาครับพวกร้านที่ตกแต่งรถ ร้านแต่งรถอันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนในการสนับสนุนครับ นะครับแล้วก็ต้องรับโทษสองในสามเช่นเดียวกับกับพยายามแข่งรถนะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่ในเรื่องของการแข่งรถ สุดท้ายครับ กรณีของการเรื่องรัดเข็มขัดนิรภัยซึ่งตรงนี้มีพี่น้องประชาชนนั้น ค่อนข้างสงสัยแล้วก็สอบถามกันมากขอเน้นย้ำครับ ในประการแรกครับก็คือว่า รถนะรถทั่วไปรถนั่งส่วนบุคคลรถตู้ที่ รถที่ต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัย ซึ่งตรงนี้มันมีประกาศของขนส่งมาอยู่แล้วนะครับที่ว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ย หลังจากวันที่หนึ่งมกราคมสามหนึ่งเป็นต้นมานะครับแล้วก็ รถ รถ รถกระบะก็หลังวันที่หนึ่งมกราคม ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเป็นต้นมา รถเหล่านี้ต้อง จัดให้มีที่ ต้องเข็มขัดนิรภัยเพราะฉะนั้น กฎหมายฉบับนี้ต้องรัดทุกที่นั่งครับ นะครับนะครับอันนี้ต้องรัดทุกที่นั่งอันนี้โดยหลักเลยนะครับเริ่มมีผลบังคับใช้วันที่ห้ากันยา แต่ กรณีของรถกระบะนะครับ รถกระบะที่เป็นแคปพี่น้องประชาชนยังสงสัยตอนหน้าครับทั้งคนขับแล้วก็นั่งคู่คนขับต้องรัดเข็มขัดนะครับในส่วนของแคป อยู่ระหว่างของ การออกประกาศกำหนดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้บอกไว้แล้ว ก็จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน วันที่ สี่ ธันวา เพื่อให้กฎหมายมีผลบังคับใช้วันที่ สี่ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นหลัง วันที่ ห้า กันยา นะครับ ตอนหน้าครับต้องรัดเข็มขัด แต่แคปเนี่ยยังยังไม่มีผลนะครับใช้รอ ประกาศกำหนดตัวนี้ที่จะออกมา ซึ่งก็อาจจะมีว่าอาจจะไม่ต้องรัดแต่กำหนด จำนวนบุคคลที่ต้องนั่ง หรือจำ จำกัดความเร็วที่อาจจะต้องขับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้ติดตามประกาศกำหนดต่อไป ในประการต่อมาครับ ผู้ที่นั่ง หลังกระบะ หลังกระบะก็อยู่ระหว่างของการประกาศกำหนดในฉบับนี้เช่นเดียวกัน ก็จะกำหนดว่าจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เกินกี่คน อาจจะแล้วก็ไม่ไม่ต้องรัดเข็มขัด แต่ว่าอยู่ในระหว่างของการกำหนดรายละเอียดครับนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ยุติและก็ยังไม่ได้ประกาศออกมา ก็ขอให้ติดตามนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นคือตอนหน้า นะครับ ต้องรัดเข็มขัดก่อนนะครับ หลังวันที่ ห้า กันยาเป็นต้นไป ในประการต่อมาครับ คาร์ซีทครับ ที่นั่งสำหรับเด็กที่ ที่ต้องจัด ให้มีคาร์ซีทนะครับ ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะต้องรอมีการประกาศกำหนดเช่นเดียวกันครับ ภายในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนะครับ ซึ่งก็จะมีแนวทางให้พี่น้องประชาชนก็ติดตามว่า ท่านอาจจะเลือกของการใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กได้ หรือเป็นที่นั่งที่นั่งเสริมที่นั่งพิเศษ ที่เขาเรียกว่า booster นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะมีมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือสุดท้ายครับ สุดท้ายท่านอาจจะเลือกใช้วิธีการป้องกันอันตราย กรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งก็จะมีการกำหนดว่าต้องใช้วิธีอย่างไร เช่นนั่งหลังมีผู้ดูแล มีการรัดหน้าตักอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้อยู่ระหว่างของการพิจารณาในรายละเอียด ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบและเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติถือปฏิบัติตามนี้ครับ